สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4FlavorsHouse กับรายการ 4FlavTalk อีกเช่นเคยนะครับ ในคอนเทนต์วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความเป็นเลิศ แนวทางในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวเราเนี่ยและการสร้างตำนานในชีวิตของเราเองเนี่ยในโลกที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคในทุกๆวัน การที่เราจะก้าวสู่ความเป็นเลิศมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันเกิดจากการปรับเปลี่ยนแนวคิด การลงมือทำและการเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวและบทเรียนที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่แท้จริงแล้วมันคืออะไร พร้อมทั้งแนวทางที่จะนำไปใช้ในชีวิตจริง หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มาในส่วนที่1กันดีกว่าครับ แนวคิดของความเป็นเลิศและการเปลี่ยนแปลง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องพูดถึงคำว่าความเป็นเลิศกันก่อน สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ แต่มันคือการที่คุณเนี่ยต้องรู้จักใช้จุดแข็งของตัวเองให้เต็มที่ซะก่อนนะครับ พร้อมกับยอมรับข้อบกพร่องและการเรียนรู้จากมัน การรับรู้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยทุกคนมีสิ่งที่ดีในตัวเราครับ แม้บางครั้งเนี่ยเราจะมองไม่เห็นมันในยามที่เรารู้สึกท้อแท้ก็ตาม แต่ถ้าเรากล้าหันมาสำรวจและยอมรับตัวเอง เราจะค้นพบว่าศักยภาพที่แท้จริงนั้น อยู่ใกล้เราเสมอครับ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันก็เริ่มต้นที่ความคิดนั่นแหละครับ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองได้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นครับ ตัวอย่างเช่นอะไรดีอะขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เช่น ถ้าคุณเชื่อว่าความล้มเหลวคือจุดจบ คุณจะไม่กล้าเสี่ยงเลย แต่ถ้าคุณมองว่าความล้มเหลวคือบทเรียน คุณจะกล้าเดินหน้าต่อไปได้ครับ แค่เปลี่ยนมุมมองความคิดแค่นี้เอง ซึ่งบทเรียนจากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เราจะสามารถเรียนรู้จากคนที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักคิด นักธุรกิจ หรือแม้กระทั่งบุคคลในตำนานที่เราได้ยินมาจากอดีต ทุกคนเนี่ยต่างก็มีเรื่องราวของความท้าทาย และการต่อสู้เพื่อความเป็นเลิศอยู่ในนั้นครับ สรุปจากในส่วนนี้นะครับ เราเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงความคิดครับ ถ้าเราเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับ และเมื่อความคิดดีขึ้น ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นครับ มาต่อกันในส่วนที่2นะครับ การลงมือทำเปลี่ยนความคิดให้เป็นการกระทำ ความคิดที่ดีต้องมาพร้อมกับการลงมือทำ ถ้าแค่คิดอย่างเดียว แล้วไม่ลงมือทำเลย คุณจะอยู่ในจังหวะที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น 1นะครับ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณอยากไปไหน ให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และวัดผลได้ เช่น ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านของการเรียนรู้ ก็ให้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องอ่านหนังสือวันละ 30 นาที หรือเรียนคอร์สออนไลน์สัปดาห์ละ 1 ครั้ง 2 ครับ การวางแผนและสร้างนิสัย ความสำเร็จไม่ได้มาเพียงแค่เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ แต่มันมาจากนิสัยที่คุณสร้างขึ้นมาเองในแต่ละวัน ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยๆขยายขนาดของการลงมือทำของคุณครับ 3. การวัดผลและการปรับปรุง การรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนและคุณไปได้ไกลแค่ไหนนั้นเนี่ยคือกุญแจสำคัญนะครับในการปรับปรุงตัวเองอยากให้คุณเนี่ยลองบันทึกความก้าวหน้าของคุณดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกหรือการแบ่งปันกับคนที่คุณไว้ใจลองนึกถึงเรื่องราวของคนที่เริ่มต้นจากศูนย์แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมานะครับเราอาจจะเห็นได้จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ผู้ที่เริ่มต้นจากงานเล็กๆแล้วกลายเป็นผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ทุกคนเนี่ยมันต่างเริ่มต้นจากการลงมือทำครั้งแรกทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับจงจำไว้นะครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆและความสม่ำเสมอในทุกวัน นั่นคือ การอัปเกรดตัวเองทีละขั้นมาต่อกันในส่วนที่3นะครับการเผชิญหน้าและการเอาชนะอุปสรรคไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับชีวิตคุณเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความเครียดที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แต่จำไว้นะครับว่าทุกอุปสรรคเนี่ยคือบททดสอบที่จะช่วยให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยกตัวอย่าง3ข้อนี้ครับที่เป็นวิธีการรับมือกับปัญหาต่างๆนะครับ1ครับการรับมือกับความเครียดความเครียดไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงนะครับแต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณเนี่ยกำลังเผชิญกับสิ่งที่สำคัญ ให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดด้วยวิธีที่สร้างสรรค์เช่นการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยความเครียดและจิตใจให้ได้พักผ่อน 2. การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวทุกครั้งที่คุณล้มเหลวเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง จงมองว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และอย่ากลัวที่จะล้มครับ เพราะทุกครั้งที่ล้มเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 3. การใช้ประสบการณ์ในอดีตเพื่อมาเป็นแรงผลักดัน ไม่ว่าคุณจะผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดหรือไม่ก็ตามครับสาระสำคัญคือการใช้มันเป็นบทเรียน คุณอาจจะเขียนบันทึกเกี่ยวกับความล้มเหลวและความสำเร็จของตัวเองเพื่อให้คุณได้เห็นว่าทุกความพยายามเนี่ยมีค่ามากแค่ไหนถ้าคุณนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็อยากให้คุณนึกถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกวงการดูนะครับทั้งในธุรกิจกีฬาหรือศิลปะ ที่แม้แต่จะเจออุปสรรคกันมากมายครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เลย และสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็กลายเป็นตำนานของวงการนั้นๆนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความเป็นเลิศครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเชื่อไว้นะครับว่าในทุกความยากลำบากนั้นอ่ะมันมีบทเรียนที่คุ้มค่าเสมอ หากคุณพร้อมที่จะเรียนรู้จากมาเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดมาต่อกันส่วนที่4นะครับสร้างตำนานในแบบของคุณตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาพูดถึงอนาคตของคุณเองนะครับว่าคุณจะสร้างตำนานในแบบของตัวเองได้อย่างไรซึ่งผมมีให้คุณคิดตาม3ข้อ 1ครับการวางแผนเพื่ออนาคต ให้เริ่มจากการตั้งเป้าหมายระยะยาวและระยะสั้นก่อนวางแผนในทุกด้านของชีวิตเช่นการงานการพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์จดเป้าหมายเหล่านั้นนะครับแล้วก็แบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆน้อยๆที่ทำได้ในแต่ละวัน 2ครับลงมือทำอย่างต่อเนื่องมันไม่มีสูตรสำเร็จล่วงหน้านะครับแต่การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันคือกุญแจสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าหยุดที่ความฝันครับ ให้คุณเนี่ยลงมือทำและปรับปรุงตัวเองในทุกๆวันจนวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งครับ 3. สร้างนิสัยและวัฒนธรรมส่วนตัวครับ นิสัยเล็กๆที่คุณสร้างขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยเช่นอะไรเดีย การอ่านหนังสือการออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการเขียนบันทึก มันจะรวมตัวกันเป็นพลังที่ทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จงใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตประจำวันและก็ให้มันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่คุณสร้างขึ้นมาเอง เราสามารถเรียนรู้จากนักธุรกิจและผู้ประกอบการที่เริ่มต้นจากความเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นตำนานได้เช่นอะไรครับ เช่นใครครับเรื่องราวของอีลอน มัสก์ ที่เขาเนี่ยเริ่มจากความคิดเล็กๆแต่เปลี่ยนโลกด้วยการลงมือทำ ที่ไม่หยุดนิ่งเลยจงตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าวันนี้เนี่ย กูจะทำอะไรเพื่ออนาคตที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ เพราะทุกการกระทำเล็กๆเพราะไอ้ทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆนี่แหละแม่งโคตรมีค่าเลยนะเว้ยเมื่อนำมันมารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเราเลยก็ว่าได้สรุปทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมาในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคอนเทนต์นี้คืออะไรครับความเป็นเลิศเริ่มต้นที่ความคิดที่เปลี่ยนแปลงครับ การลงมือทำคือสะพานที่เชื่อมโยงความคิดสู่ความสำเร็จ อุปสรรคและความเครียดเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น และสุดท้ายครับ ความสำเร็จในอนาคต อยู่ในมือของคุณครับ อย่ารอให้โอกาสมาหาคุณครับแต่จงออกไปสร้างมันขึ้นมาเองทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมาหลังจากการล้มเหลวของคุณเนี่ยคุณกำลังจะสร้างตำนานในแบบของคุณเองนะครับรู้ว่า จำไว้นะว่าชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีต แต่มันด้วยการตัดสินใจและการลงมือทำในวันนี้ทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆที่คุณทำในวันนี้มันจะสะสมเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้หรือในอนาคตหรือในต่อๆไปถ้าคุณรู้สึกท้อแท้อย่าลืมฟังเสียงในใจของคุณนะครับ ว่ากูสามารถทำได้กูพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จงใช้ทุกความล้มเหลวเป็นบันไดนำทางและทุกความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไป วันนี้นะครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายให้กับทุกคนนะครับเป็นคำถามที่ท้าทายให้กับทุกคนเลยที่มาฟังคอนเทนต์ในวันนี้ คุณพร้อมหรือยังครับที่จะสร้างตำนานในแบบของคุณ คุณจะลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่คุณฝันได้หรือไม่สำหรับวันนี้ครับช่อง 4FlavorsHouse กับรายการ 4FlavTalk ต้องขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังจนจบหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากพัฒนาตัวเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของช่อง 4FlavorsHouse ของผมด้วยนะครับเพราะทุกครั้งที่คุณฟังมันคือการเสริมพลังให้คุณก้าวไปสู่ความเป็นเลิศครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ